โอเคครับ สวัสดีครับ กลุ่มของเราก็ประเทศ Indonesia นะครับ ก็สัมภาษณ์บทสัมภาษณ์คุณเทดดี้พราโมโนนะครับ คนนี้ก็เป็น customer service นะครับ เป็นทำงานที่บริษัทเดียวกันนะครับ แต่เขาอยู่ประจำอยู่ที่ Indonesia นะครับ ลูกค้าของเราก็คือ บริษัทผลิตรถยนต์ซูซูกินะครับที่ Indonesia นะครับ โอเคนะครับ ก็บทการสัมภาษณ์ครั้งนี้ก็ผ่านทางทางอีเมลนะครับ ผ่านทางอีเมลก็ส่งเมลคุยกันนะครับ นะครับ เริ่มแรกนะครับก็คือเรื่องของการสรรหานะครับที่ที่ประเทศ Indonesia นะครับ ก็จะมีลักษณะของการประกาศนะครับรับสมัครงานคล้ายๆกับในประเทศไทยนะครับ มีทั้งในเรื่องของการประกาศในหนังสือพิมพ์นะครับ ติดประกาศหน้าบริษัทนะครับ ในเว็บไซต์ของบริษัทนะครับ โดยที่จะต้องมีการระบุในเรื่องของตำแหน่งงานที่ว่างคุณสมบัติที่ต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ทำงานนะครับ ทักษะนะครับ ระดับการศึกษานะครับ แล้วก็ข้อมูลอื่นๆที่ที่ต้องการเพิ่มเติม แล้วก็สิ่งที่คุณเท็ดดี้เขาแนะนำมาก็คือว่าถ้าบริษัทประกาศเนี่ย ระบุในเรื่องของค่าตอบแทน นะครับ ระบุในเรื่องของค่าตอบแทนในการที่จะได้เข้ามาเป็นพนักงานในบริษัทจะช่วยได้มากนะครับ จะช่วยได้มาก เพราะว่า คนเขาจะสนใจในเรื่องของค่าตอบแทนมาเป็นระดับแรกก่อนนะครับ ว่า จะไปสมัครหรือไม่ไปสมัครนะครับสำหรับในประเทศ Indonesia นะครับ จากประสบการณ์ที่เคยไป Indonesia นะครับ ชาว Indonesia บางหลายคนเลือกที่จะไม่ทำงานในโรงงาน แต่เขาเลือกที่จะทำงานทั่วไปตามตามท้องถนน คือคน Indonesia ส่วนใหญ่จะมาอยู่ในเมือง คนที่อยู่ตามสังคมชนบทเนี่ยจะน้อยมาก ทุกคนจะย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองฉะนั้น การเลือกที่จะเข้าไปทำงานบริษัทบางทีมันมีข้อข้อ เขาเรียกว่าข้อบังคับค่อนข้างเยอะนะครับในบริษัท เขาเลือกที่อยู่ตามข้างถนนรอรอรับการจ้างงานเป็นรายวันไป อันนี้อันนี้จากประสบการณ์ที่เคยไปไปสัมผัสมาหลายๆปีนะครับ ส่วนเรื่องของการคัดเลือกนะครับ ที่ Indonesia นะครับมีการคัดเลือกนะครับ อันดับแรกเลยที่เขาดูเลยนะครับ คือเรื่องอุปนิสัย ซึ่งสอดคล้องกับที่เราได้รับเอกสารจากอาจารย์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่มีการวิจัยในนิคมอมตะนคร ก็คือเขาดูที่อุปนิสัยเป็นหลักก็คือเรื่องของเรื่องของความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบเป็นหลัก ก่อนที่จะมีการก่อนที่จะมีการดำเนินการ ในในขั้นตอนต่อไปว่าจะเป็นการทดสอบนะครับ ทักษะความสามารถหรือการทดสอบข้อเขียนอะไรต่างๆ เขาจะสัมภาษณ์แล้วก็ดูอุปนิสัยเป็นหลักก่อน อันนี้คือคือขั้นตอนการคัดเลือกของเขานะครับ ส่วนเรื่องของการฝึกอบรมและพัฒนาสำหรับพนักงานที่เข้าไปอยู่ในองค์กรในบริษัทเนี่ยจะได้รับการอบรมอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะพนักงานใหม่ก็จะเป็นในเรื่องของการอบรม โอ เจ ที นะครับ On the Job Training นะครับ ซึ่งตัวนี้ทางบริษัทมีอยู่แล้ว แล้วก็ มีการฝึกอบรมแบบเป็นเป็นกลุ่ม เป็นหมู่คณะหรืออบรมภายนอก หรือว่าเป็น Public Training ที่ไปนั่งอบรมมีหัวข้อต่างๆ ส่วนเรื่องการส่งไป ฝึกอบรมหรือว่าดูงานในต่างประเทศเนี่ยขึ้นอยู่แต่ละบริษัทว่าจะมีความสามารถในการส่งพนักงานไปได้มากน้อยขนาดไหน แต่โดยส่วนใหญ่จะเกิดสำหรับบริษัทที่เป็นบริษัทที่เป็นบริษัทข้ามชาติใหญ่ๆ จะมีการส่งให้พนักงานเนี่ยไปฝึกอบรมตามบริษัทแม่หรือว่าบริษัทสาขาในต่างประเทศนะครับเพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่มมา ทักษะหรือว่าเพิ่มเพิ่มความรู้เพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรื่องของสวัสดิการและค่าตอบแทนแล้วก็กฎหมายแรงงานเดี๋ยวให้คุณแอร์ต่อ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ก็ประเทศ Indonesia นะคะ ขอกล่าวต้นสักสักนิดนะคะ เพราะว่าคุณเล็ก ข้ามไปหน่อยนึง ก็ ประเทศ Indonesia นะคะ ก็มีประชากรอันดับหนึ่งของอาเซียนนะคะ มีประชากรประมาณสอง สองร้อยห้า ห้าสิบสี่ล้านคนนะคะ แล้วก็ เมืองหลวงก็คือกรุง จาการ์ตานะคะ แล้วก็ พูดถึงสวัสดิการนะคะ จากที่คุณเล็กได้สัมภาษณ์ เขาบอกว่าค่าแรงขั้นต่ำในกรุงจาการ์ตานะคะ ประมาณ สองร้อยแปดสิบหก บาทนะคะ ของของไทย แล้วก็สวัสดิการส่วนใหญ่ก็จะมีการเดินทางนะคะ บริษัทอาจจะมีรถรับส่งพนักงานให้ แล้วก็มีอาหารกลางวัน มีประกันสุขภาพสำหรับพนักงานแล้วก็ครอบครัว มีเงินประกันชีวิต แล้วก็เงินเกษียณอายุนะคะ มีโบนัส แล้วก็เงินกู้ของบริษัท อันนี้ขึ้นอยู่กับนโยบายของบริษัทนั้นๆนะคะ แล้วก็มีวันหยุดเทศกาลอินดูฟิตี้นะคะ ก็จะมีประมาณเดือนสิงหานะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาจนถึงวันที่ สอง กันยายนนะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศ Indonesia ก็จะนับถือศาสนาอิสลาม แล้วก็ วันลาหยุดนะคะ ก็จะ ก็จะมี สิบสอง วันต่อหนึ่งปีนะคะ กฎหมายแรงงานนะคะ จากการสัมภาษณ์นะคะ มันก็ เขาเขาบอกว่าขึ้นอยู่กับสถานที่ตั้งวัฒนธรรม แล้วก็พฤติกรรมนะคะ ต่อบริษัทสามารถออกกฎระเบียบได้ด้วยตัวเองนะคะ อายุของพนักงานก็จะอยู่ขั้นต่ำที่ สิบห้า ปี แล้วก็การทำงานนะคะ หนึ่งสัปดาห์ไม่เกิน สี่สิบ ชั่วโมงนะคะ ขั้นต่ำก็วันหนึ่ง แปด ชั่วโมงนะคะ